เลี้ยงลูกสามภาษากับ MummaJenifir ก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เฟอร์มี trick ดีๆมาฝากค่ะ
Alright, alright, alright.
แล้ว trick ดีๆที่เฟอร์พูดถึงก็คือการให้ treat กับเด็กนั่นเองค่ะ treat คืออะไรล่ะคะ treat ก็คือขนมหรือการให้รางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นของกินเล็กๆน้อยๆให้เขาเวลาเราอยากจะให้เขาทำอะไรนั่นเองค่ะ อย่างเวลาเฟอร์จะฝึกให้ดาหลายกมือไหว้นะคะ เฟอร์ก็อาจจะมีขนมปังให้เขาสักชิ้นเล็กๆนะคะ เฟอร์ก็จะจับมือให้เขาไหว้ก่อนนะคะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณค่ะ แล้วถึงจะให้ treat เขานะคะ ทำอย่างนี้วนไปวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วน้องดาราเขาก็จะจดจำได้ค่ะว่า ถ้าได้ยินคำว่าขอบคุณค่ะเมื่อไหร่ ต้องยกมือไหว้แล้วจะได้กินขนม แล้ว trick นี้นะคะ เฟอร์ก็ใช้กับดาราจนถึงปัจจุบันค่ะ ส่วนน้องอายาก็ชอบทานขนมเช่นกันนะคะ ฉะนั้นเฟอร์ก็จะฝึกให้เขาตอบคำถามง่ายๆ ทำอะไรง่ายๆ ยกมือขอบคุณเต้นหรืออะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ขนมเป็นตัวล่อนี่แหละค่ะ work ที่สุด อย่าลืมนะคะ เวลาขนมอยู่ในมือคุณ อำนาจอยู่ในมือคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่เมื่อขนมอยู่ในปากลูกแล้ว ลูกก็จะทำตามใจตัวเองนะคะ ฉะนั้นก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะยื่นขนมให้ลูก make sure ค่ะทำให้มั่นใจค่ะว่า ลูกเข้าใจในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราขอในสิ่งที่เราถาม แล้วเขาก็ทำตามที่เราขอ ถ้าเขายังทำไม่ได้นะคะ ก็ บอกใบ้ค่ะ หรือว่า จับมือเขาพนม หรือว่าจับมือเขายกขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเขานิดนึงนะคะ พอเขา get idea หรือพอเขาเข้าใจในไอเดียที่เราอยากจะทำให้เขาทำแล้วเนี่ย เขาก็จะทำตามค่ะ แล้วเราค่อยให้ขนมเป็นรางวัลค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เฟอร์ใช้กับการที่จะสอนลูกให้ทั้งยกมือไหว้ยกมือเต้น หรือว่าจับปูดำหรืออะไรทุกอย่างนะคะ รวมไปถึงเทคนิคการพูดออกเสียงด้วยค่ะ เช่นว่าถ้าเฟอร์อยากจะให้น้องอายะออกเสียงเป็นภาษาจีนหรือเป็นภาษาไทย เฟอร์ก็ให้เขาพูดก่อน พอเขาพูดได้เราก็ค่อยให้ treat เขานะคะ หรือแม้กระทั่งว่าต่อให้เขายังพูดไม่ได้ แต่เขาพยายามจะเลียนเสียงพยายามจะพูด เฟอร์ก็จะให้ขนมเขาเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทูจ้า ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ สองมือ ขอบคุณค่ะ สองมือ Good girl ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาวิตามินซีไหมคะ
Happy birthday, you. Happy birthday to you. Ba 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 ba. Ba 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 ba
เอาค่ะ หนูร้องเพลงเต่าให้มาม่าฟังหน่อย เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่มันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่ ร้องเพลงช้าง ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวหนึ่งหว่างหูมีเขี้ยวใต้งวงและหว่างงา มีหูมีตาหางยาว <laughs> เก่งมาก อายะ กินสตรอเบอรี่ไหมคะ กินค่ะ ขอบคุณค่ะ สองมือค่ะ ใครชื่ออายะยกมือ ใครรักป๊าป๊า ใครรักหม่าม้า ใครรักเจเจ อายะรัก โอ้โห ส่งจูบให้เจเจด้วย เจเจก็รักอายะลูก เห็นไหม เจเจมากอดอายะด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาดาราไปกินข้าวเร็วๆลูก
เบาๆ
เบาๆ อายะคะ หนูจับปูดำให้มาม่าดูหน่อยสิคะ จับปูดำ
มากับอายะมา
ถูกต้อง
อายะ
ใช่ค่ะ หนูรีบกินข้าวลูก จับปูดำเสร็จแล้ว แล้ว ไหน อายะเต้นให้มาม่าดูหน่อยดิ เต้นอย่างนี้แหละค่ะ ส่งจูบให้มาม่าหน่อยค่ะ ส่งจูบอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อย <laughs> ยิ้มหวานดิ <laughs> ชอบไหมคะ
เด็ก
ชอบค่ะ นาดาราพูดสวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะ เอาเต้น กินของอร่อยแล้วได้เต้นด้วย เต้นให้ดูด้วย สวัสดีหม่าม่ายังคะ อายะบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันค่ะ ขอบคุณค่ะ รู้แล้ว หนูสวัสดีค่ะ เก่งมาก อร่อยไหมคะ คราวหน้าเฟิร์สจะมีเทคนิคหรือว่าจะมี trick อะไรดีๆมาให้คุณพ่อคุณแม่ต้องคอยติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ถ้าชอบ บ๊ายบายค่ะ